Welcome to Munich นะคะ ผ่านมาได้อย่างสะดวกโยธิน <coughs> ตมเขาก็น่ารักอะยิ้มแย้มแจ่มใส Welcome ที่แรกจะไปเที่ยวไหนเอ่ยเขาถามอย่างนี้แหละ เราก็เลยยื่นตั๋วที่เขาให้อะที่เป็นตารางตาราง ที่แรกไปไหนเดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะ บ๊ายบาย ใครนะบอกว่าจะติดตมเยอรมันนะไม่เห็นติดเลยแย่ Hello Munich นี่นะคะ ที่แรก <laughs> รอตอนนี้กำลังรอ รอรถมารับนะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน เนาะ อันนี้เป็นคลิปที่เราจะเอาลง YouTube นะคะ เราก็จะพูดดีๆ มีแต่ความสวยงามนะคะ อ่า แต่ว่า YouTube อาจจะต้องลง delay หน่อยเนาะ เพราะว่าโอจะไปอัพ YouTube เมื่อถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่อัพเนาะ เที่ยวก่อน รวบรวมคลิปก่อน แล้วก็เดี๋ยวถึงบ้านทีเดียว แล้วก็ค่อยๆอัพขึ้นทีละวันนะคะ เอาเป็นว่าเรารู้กัน <laughs> ใครอยากติดตามแบบ real time ว่าไปเที่ยวไหนทำอะไรก็ติดตามได้ที่ TikTok นะจ๊ะ TikTok ก็จะลงรูปสวยๆให้ด้วย TikTok Facebook จะ real time นะคะ แต่ว่า YouTube อาจจะต้อง delay นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆตามผ่าน
เรื่องเวลาเรื่องรถเรื่องโรงแรม เรื่องห้องน้ำเรื่องโจรห้าสิ่งสำคัญ inform หมดแล้วนะฮะอ่าไม่มีไกด์ท้องถิ่นนะครับ มีบอยคนเดียว บอยก็จะทำหน้าที่เป็นไกด์นะครับอ่าใช่ครับ สนามบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ สนามบาเยิร์นมิวนิกอ่าสนามอาริอันส์อารีนาครับอาริอันส์อารีนา
อันนี้มันออโต้บานมั้ย
ใช่ครับ เป็นออโตบาร์
รถเยอะๆอย่างนี้เหยียบไม่จำกัดเลย
ใช่ เฉพาะในเยอรมันนะฮะ ประเทศอื่นไม่เป็น เฉพาะในเยอรมันคือเหยียบไม่จำกัด ประเทศอื่นไม่เป็น แต่ว่าก็ต้องหลบรถกันเอาเองอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นรถนักท่องเที่ยวเป็นรถบัสคันใหญ่อย่างเงี้ยกำหนดความเร็ว คันเล็กๆอย่างเงี้ย เชิญเลยฮะ แล้วมันก็ขับกันนี่คุณพี่ดูนะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่รถมันเยอะนะ ถ้ารถมันเยอะมันขับกันโอ้โหซิ่งมาก
เบาๆ
เพราะเขาถือว่าสมรรถนะรถเขาดี แล้วก็เขาคุ้นเคยในการขับนะแต่ยังไงพอเร็วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดความน่ากลัวอยู่ดีนะฮะ มันจะเกิดความน่ากลัวอยู่ดี
เข้ามาในตัวเมืองแล้วนะคะ จะไปเดิน
อ่านี่ครับถนนแม็กซิมิเลียนสตราเซ่นะครับ
จัตุรัส
หัวถนนมุมซ้ายมือนี่เลยริชาร์ดมิล
อืม ยืมเพื่อนยืมเพื่อนไปก่อน
<laughs> นี่เห็นซ้ายมือได้ริชาร์ดมิลเห็นไหมฮะ ริชาร์ดมิลร้านแรกเลย แล้วก็ที่เอ่อ เดี๋ยวนะรู้สึกจะธงแดงๆนี่หรือเปล่าเคมปินสกี้นะครับ
เคมปินสกี้ของเซีย
เนี่ยแบรนด์ต่างๆราฟลอเรนตอสเติร์ดนะฮะ ซิลีนคาเทียบูการีนี่ฮะ เคมปินสกี้มิวนิกเนี่ยแบบนี้นะฮะขวามือ
ของป้าป๋าเสีย
มันจะให้เรานอนคืนนี้เหรอ
นอนได้เหมือนกันนอนสักคืนหนึ่งแล้วก็กลับเลยดีไหมฮะ <laughs> โบเตก้ากุชชี่มองเคลร์เนี่ยนะซูเปอร์แบรนด์จะอยู่เส้นนี้หมดนะฮะ เดี๋ยวเขาจะ drop เรา
นาจิ๊บเคยถ่ายเปิดวิดีโอให้ดู
ซอยข้างหน้านะครับเขาจะเลี้ยวเข้าไป
นาจิ๊บมาเดินบ่อย นาจิ๊บเปิดกล้องตลอด
พวกไอ้
เจอแล้วได้ยินเสียงเอาแต่เสียงก็พอหน้าเดี๋ยวเราไปลงใน
ร้าน
ติ๊กต็อก เนาะ <laughs> มาเจอคุณนาที่จัตุรัสอะไรนะเขาออกเสียงยังไงนะนะ
เออ มาเดือนพักมาเดือน
มาเรียนพลัส
มาเดือนมาเดือนพัก
มาเรียนพลัส ออกเสียงยากอะภาษาเยอรมัน มาเดินเล่นแล้วเดี๋ยวทานข้าวเย็นกัน นั่งกินข้าว
ดื่มไวน์กันสักหน่อยมั้ง
นั่งดื่มไวน์ อ๋อ เดี๋ยวนะจิ๊บจะไปทานข้าวใช่ไหม
ได้เขา
อ๋อ
เขาเขาเรียก
งั้นงั้นเดี๋ยวเราก็เจอกันแวบเดียว
ใช่
พอ
ก็ก็จะได้รู้ว่าห้าโมง
นึกว่าจะนั่งทานข้าวกันสักหน่อย
เออนั่งได้นะ
เรามีไกด์กิติมศักดิ์ด้วย นี่นะคะ คือจัตุรัสมาเรียนปรัสนะคะ นี่
ไม่ใช่ถ่ายรูปเราเลย
ให้เฮียถ่ายรูปเลยใช่ไหมอ่าคลิปไว้ก่อน
ถ่ายรูปมา
<laughs> จ้าเอ๋ ใครเอ่ยฮะ
ใครจะทำอะไรนะ
ไม่มีใครกล้าทำอะไรนะหรอก ไม่มีใครกล้าทำอะไรเราหรอก เราไลฟ์ขนาดนี้ <laughs> เจอน้าแล้วนะคะ สุดที่รัก อืม นี่ของฝากนะเอาของฝากมาให้ เราก็เอาของฝากมาให้นะนะก็เอาของฝากมาให้เรา <laughs> เออ เดี๋ยวหมุนไปรอบๆน้าจะหมุนไหมเวียนหัวไหม
หมุนตาม
หมุนตาม หมุนตาม แหมหน้าเด็กตลอดกาล นี่คนนี้เขารักษาสุขภาพ สวยตลอด ครั้งครั้งที่แล้วไปเที่ยวหาหนู ครั้งนี้หนูมาเที่ยวหาน้า แต่นี้นี่นี่เดี๋ยวหนูไปอัพนู่น หลังจากกลับบ้านเพราะว่า ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว คลิปอย่างอื่นนี่ทำต่างหาก
มีเยอะแยะ
รักที่สุดจุดที่รัก จุ๊บจุ๊บ อ่าทุกคนก็คงเห็นแล้วเนาะว่าเรามาเจอกับใครมาเที่ยวกับใครนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของมิวนิกนะคะ จัตุรัสเก่า จัตุรัสที่ว่าการแหล่งช้อปปิ้ง จัตุรัสมาเรียนปราตนะคะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่ว่าไกด์ก็ออกเสียงแบบนี้ ค่ะแล้วก็ นี่ ให้ดู นั่งตรงนี้นี่เขาจ้าเอ๋นุ่น แหมเขาเพื่อนกันเขาซีกัน ไปกันก่อน สวยเชียว โอเค เสียงระฆังดังเง่งอ่ะ ให้ดูรอบๆแล้วกันนะคะ อืมแดดแจ๋เลย
เนี่ย เนี่ย
สั่งของกินอ่า
นี่นี่นี่เส้นอะไร
นี่ได้กินดั่งใจแล้วสมดั่งใจ
หมูทอดไม่เอาไม่เอาหมูทอดใช่ไหม
เอาปลาดีกว่าค่ะนะ
เนี่ย อ่านี่นี่ เขามาซาเอาเขามาซาที่กัน
นั่งกินกันที่นี่เลย บรรยากาศนี้นะคะ โชคดีอะค่ะวันนี้เขาให้เขาให้เวลาตั้งสองชั่วโมง
สองชั่วโมงน้อยไปนิดเดียว
น้อยไป ไม่ถูกใจน้อยไป
นี่เขามารอเนี่ยเดี๋ยวหกโมงนั้น นี่จะออกมาคนมารอยืนดู
เรานัดกันตรงนี้นะ
ใช่
อันนี้อะไรนะคะนะ
ไว้เวิร์ดแต่เขาเขียนนั่นแหละ
กินยังไงอ่ะ
ถ่ายถ่ายเอาออกเอาออก นี่จะตั้มนี่
เอา
อืม
อ่ะ เอาออก
อืม
เอาออกยังไง ต้องคน
เอา
ไม่นี่หมายความว่าเขาเขาเขาแช่น้ำอุ่นมาไง
ต้องเจ้าถิ่นดิ อ๋อ
เพราะเดี๋ยวมันแตก
แช่น้ำมามันจะได้สุกมันจะเหมือนเหมือนเหมือนก็ทำให้สุกอ่ะ
มันจะ มันจะร้อนมันจะ
ใช่
ถ้ากินไก่นี่ถึงจะอร่อย
อ่าถูกโอเค
อ๋อ
ทำทำ ทำ
เอาออกมาใช่ไหมเอาออกมาจากในน้องงอนี้
ใช่ ออกมาแล้วก็มาเอาเปลือกออก
เอาเปลือกออกมีเปลือกด้วยเหรอ
มีเปลือกด้วยเหรอ
นี่
ไม่มีมั่ง
นี่
อ๋อมีเปลือกอยู่
อ๋อ ต้องให้เขาทำ
ไม่เราเราทำแต่ว่าเขาก็จะทำเองอย่างเงี้ยเนี่ย นะ สนามบินสนามบินมีหมดอะไรหมดอย่างเนี้ย
มือไปเลย
อืม
มือไปโลด
เปลือกมันเป็นไอ้นี่เหรอเหมือนกับห่ออย่างเงี้ยนะ
เหมือนกับพวกไอ้
โอเค
นี่เห็นนะนี่
อ่า
อาหาร
อ่า
แล้วก็อันเนี้ย
อืมอ่าอ่าอืม
เนี่ยเนี่ยอร่อยเค็ม เค็มอันเนี้ยอร่อย
อ่ากินกินที่รักกิน
นะนะกินทีนะใส่เยอะเออ เออนะแทบแทบอยู่หนูชิมหน่อยลูก
ชิมมาป้อน
ผีบ้ามันรู้จักแล้วถ้าเรือมิ้นคิดมันรู้จักกิน
นี่ออกคลิปนะ
ผีบ้า
คลิปก็คลิปเห็นไหมอีพีบ้า
ขนมปังนี่ของแท้ที่นี่กินเลย อร่อย อืม
กินอย่างนี้เลยเหรอ
เออเอากรอบไปได้อืมแล้วแบ่งให้หนูโอ๋หน่อย
อ๋อ ต้องกินอย่างนี้เหรอ
ยายต้องกินอย่างอันนี้มันจะคู่กัน
อืม
อืม
พาสเซล
คู่กัน มันจะอร่อย แต่มันน่ามันก็อร่อยอร่อยนะ
อืม
อืมเดี๋ยวจะนี้ทำเป็นหมดละไปกินละได้รู้
ป้าดึงออก
ทำไปแล้ว
เดี๋ยวจะได้กินเสร็จกันกินเสร็จกัน
ป้าดึงออกเป็นปะ
อืมดีไป
น้าดึงก็ได้นะ
โอเค
เออ
ดีไปตรงนี้อ่า
ทำไปแล้วทำไปแล้ว
อืม
ดีไปตรงนี้
ให้น้าดึงเออ
ข้างๆ แล้วก็กิน
อร่อยอร่อย
อร่อยเนี่ยอร่อยอยู่
อืม ของพื้นเมืองถ้าเราสั่งเองเราก็สั่งไม่เป็นอะเนาะ
ใช่นี่ของใช้ของ
ไม่เป็น
มิวนิกเลย
อืม
นะ ไปเก็บผักแถวไหนดีอะ
บอก
เก็บเพชร
ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยเก็บเลย
<laughs> ไม่เคยเก็บผักข้างทางกิน
บอ
ผักข้างวัดไม่เคยเก็บใช่ไหม
บอ
บอ
วัดก็มีแต่ไปทำบุญ
อืม
เออ เห็นไหมวัดเขาต้องไปทำบุญไม่ใช่ไปเอาของวัดออกมา ต่อให้เป็นผักต่อต่อให้เป็นหญ้าก็อย่าไปเอา บาป อีคนบาป งัดปากไม่ให้พูดมาก <laughs> น้ากินจิ
นี่นี่
น้าไม่กินหรอ เดี๋ยวน้าไปกิน
น่าสั่งมามาให้กิน
เดี๋ยวน้าไปกินกับป้า
มึงกิน มึงไม่เอาเบียร์เหรอ นะ
หนูเอาน้ำเปล่า
นี่นะเบียร์ไม่อร่อยนะ เบียร์เยอรมันนะ
ทีเล็กๆสิผัวจ๋า กินเงี้ย <laughs> บีเมียด้วย
นะแซ่บอยู่นะ
อืม
กินกับเบียร์เนี่ยคู่กัน
คู่กัน
อืม นี่ของฝากฉันเยอะแยะไปหมดเลย ฉันฉีดทั้งปีจะหมดหรือเปล่าเนี่ย น้ำหอมนะคะนู่นน้ำหอมขวดนู่น อืม
นี่นั่งอยู่หน้าร้านนี่หน้าหน้าวิหารเนี่ย
<laughs>
โอเค
Thank you. Fish and chip นะคะ
อืม
พร้อมกับรีวิวของไปด้วยกินไปด้วย
อืมอืมอืม
happy เอ้ยดีเนาะทิชชู่สีดำ เป็น charcoal บอก
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ย
น่าจะดีนะ ไม่กล้าใช้เลยเหรอ
เนี่ย นะ
จ้ะโอ้เลิศ เลิศได้ใช้หมดนะนะ ของชอบ โอ้อันเก่าที่น้าให้ก็ยังไม่หมดเลยนะ บีบมะนาวหน่อยนะที่รัก
นี่ไปเลย
อันนี้ก็บีบใส่
อืม
นะ สีน้ำเงิน
โอเค
เป็น
ว้ายโบ
ที่มิวนิกอะ
เป็นตาฮัก เดี๋ยวไว้ผูกผม
อืมไม่ใช่สองอันใหญ่แล้วกันเลย
ของแบรนด์ทั้งนั้นเลยค่ะ หาซื้อไม่ได้นะคะ
โอ้
โอ้โหซื้อไม่ได้นะจ๊ะของพวกนี้
ซื้อเมืองไทยก็ไม่เอาค่ะของปลอมค่ะนี่ของแท้ค่ะ
เออ ใช่ ที่ได้มานี่คือซื้อไม่ได้นะจ๊ะ
อืม
ต้องมีความสัมพันธ์พิเศษ
<laughs>
<laughs> นี่ คุณค่ะอันนี้ที่รักฉีก มือเมียไม่มีสองอัน ฉีกแล้วก็บีบ
นี่น่ารัก
จ้ะ
เอาไปทำอะไรนั่นน่ะ
อันนี้เอาไว้ใส่ของ
อันนี้น่ารัก
ของ อี ถุงชาแนล
เอาไปหุ้มพลาสติกอ่ะ
เนี่ยพวกเนี้ย
ไปเคลือบอ่ะ
ใช่
เอาไปเคลือบว่า
เขาเขาบอกว่าทำเป็นเคลือบเคลือบเป็นกระเป๋ากระเป๋าหิ้วเดี๋ยวนี้เขาทำ
ถ้าเคลือบมาแล้วมันใหญ่ ใช่แล้วแล้วมันดูถ้าเอาเล็ก เคลือบแบบมันดีกว่าเนี่ยทำมันจะหนัก
เดี๋ยวหนูส่งหนูจะหาร้านใน TikTok แล้วให้เขาเคลือบให้
ใช่เนี่ยสองใบหมดเลยสามใบเนี่ยเนี่ย
ใช่ ใช่
เวลาไปไหนก็ใส่แค่ตังค์เก้าหรือไป
เออไม่
เออ
ไม่หนูเห็นในร้าน TikTok อ่ะเขาทำเป็น
เทียบ
เป็นสายเป็นอะไรเลยสวย
ใช่มาสวย
ดีดีสามไซส์หนูจะได้มีใส่
มันเขาของใหม่หมดเลยอ่ะ
จ้ะ
แล้วก็เอาจากร้านช็อป
โอเค
เวลาไปซื้อของ
เดี๋ยวคืนนี้หนูต้องไปพับดีๆ
ใช่
เพราะหนูเที่ยวอีกเป็นสิบวัน
ยับ
ต้องพับดีๆ
แล้วเธอเอาอันใหม่ให้หมดเลย
จ้ะ ขอบคุณครับ
ไม่รู้ก็ไปเคลือบกัน
เอาไปเคลือบแล้วดูมีราคาด้วยแหละหนูเห็นเขาตอนนี้เขากำลังเขากำลังฮิตกัน
ก็ นะก็เชื่อว่าสวยใช่ แต่ของเรา
หนูเห็นใน TikTok มันจะมีร้านทำ
ว่าของเราของเรากระเป๋าแท้มาจากเยอรมันไอ้ที่ทำขายไม่รู้สนเชิญหรือเปล่า
จ้ะ ใช่เฉินเชิน
ของเรามันคือกระดาษกระดาษของแท้
คุณย่าอยู่เยอรมันมากี่ปีแล้วเนี่ย
น่าอยู่แต่แปดแปดแปดน่ะ
นับดิ แปดแปดปีนี้สองห้า
วางไว้ค่ะ
สามสิบกว่าปี
เลิศ นี่ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มของที่นี่นะคะ ก็แดดยังไม่ลงหลบเลยนะ เห็นเขามายืนมุง อ๋อ เขามายืนดูอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่าหกโมงหรือทุ่มหนึ่งอ่ะจะมีตุ๊กตาอะไรออกมาเต้นเต้นก็ไม่เห็นมีนะ ไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่น ที่เคยถ่ายมาให้ ออกมาเต้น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  แต่ว่าเราคงไม่ได้มีโอกาสอยู่ถึงมืดนะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะกลับเข้าโรงแรมแล้วประมาณทุ่มครึ่ง อ่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วลมเริ่มพัด น้ำมูกเริ่มมาต้องรีบกิน
ที่นี่
ไอ้
ไว้ใจใจไม่ได้
ไอ้ ไอ้นี่ทั้งหมดเนี่ย ลืมถ่ายลง TikTok ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอันนี้ต้องต้องถ่ายซะหน่อย นี่ Opera House ของมิวนิกนะคะ นี่ก็เรากำลังเดินไปขึ้นรถกัน เสียดายมากไม่พระอาทิตย์ตก ดึกไปหน่อย ไม่ได้อยู่ถึงมืด นี่นะคะ ก็สำหรับ คืนแรกที่มา เยอรมนีนะคะ มิวนิกนั่นเอง นี่ก็จะเป็นเส้นถนน แบรนด์เนมนะคะ ซึ่งเราทำคลิปนี้แล้วเราก็นัดอีหนิงที่นี่ ไม่รู้อีหนิงจะมีปัญญามาหรือเปล่านะ ค่ะ เยอรมันก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคลิป เยอรมันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ เดินทางมาไกลเหนื่อย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบที่ ที่นี่นะคะ ถนนเรียกไม่ถูกถนนอะไร แต่ว่าก็อยู่ในบริเวณจัตุรัส มาเรียนปราสนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิป เยอรมัน